บางครั้งความรู้ก็เป็นดาบสองคม และความมั่นใจอาจกลายเป็นหายนะ นี่คือเรื่องของม้าเจ็ก ขุนพลที่ฉลาดมีการศึกษา แต่แพ้ศึกใหญ่เพราะมั่นใจเกินไป ศึกเกเต๋ง ขงเบ้งสั่งชัดให้ตั้งค่ายที่ตีนเขาริมน้ำ เพื่อไม่ขาดเสบียงและน้ำดื่ม แต่ม้าเจ็กกลับยึดตำรา ที่สูงคือที่มั่น ดื้อดึงตั้งค่ายบนเขาไม่ฟังคำเตือนผู้มีประสบการณ์ ผลคือเส้นทางน้ำถูกตัด กองทัพอดอยากพ่ายยับเยิน ขงเบ้งถึงกับหลั่งน้ำตา เพราะความผิดพลาดของคนเดียวนี้ทำลายทั้งแผนรบ นี่คือ Overconfidence Bias อคติที่ทำให้เราหลงคิดว่าเราถูกเสมอ จนปิดหูไม่ฟังใคร ม้าเจ็กมีความรู้แต่ขาด Cognitive Humility ความถ่อมตนทางปัญญา ที่จะยอมรับว่าตัวเองก็อาจผิดพลาด บทเรียนของสโตอิกก็ตรงกัน เราควบคุมไม่ได้ว่าชัยชนะจะเป็นของเรา แต่เราควบคุมได้ว่าจะยอมถ่อมใจฟังและเรียนรู้หรือไม่ ในชีวิตจริงความมั่นใจจำเป็น แต่หากไร้การฟังมันจะกลายเป็นกับดัก จำไว้ คนฉลาดจริงต้องกล้าฟังไม่ใช่แค่พูด